การจอดรถเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่บีบหัวใจใครหลาย ๆ ท่านมากเลยใช่ไหมครับ เราสามารถประเมินตัวเองได้เลยครับว่าเราเนี่ยจอดได้อย่างคล่องแคล่วไหมแล้วยังเป็นภาระอยู่หรือเปล่าคำว่าคล่องแคล่วนะครับหมายถึงว่าเราเนี่ยสามารถใช้จังหวะได้ 1 2 3 4 อะไรอย่างนี้ได้ตามสถานการณ์ตามจังหวะได้ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ว่าขอให้ที่เราขยับในแต่ละครั้งมันดีขึ้นมันคล่องแคล่วมันลื่นไหลนะครับ ส่วนในเรื่องของการเป็นภาระครับ หมายความว่าเราเนี่ยขวางสถานการณ์นั้นนานเกินไปหรือเปล่า ผมมีตัวอย่างครับ เช่น เราอาจจะใช้ 4 เทคก็จริง แต่ว่าเราเนี่ยถอยพ้นไม่ได้ขวางสถานการณ์นั้นตั้งแต่เทคที่ 1 เทคที่ 2 แล้ว อันนี้ครับถือว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นภาระไม่ได้ขวางสถานการณ์ครับ อีกกรณีหนึ่งครับ เราเนี่ยบอกว่าเราใช้ 2 เทคก็จริง แต่ว่ากว่าจะพ้นถนนนานเป็นนาที อันนี้ครับก็ถือว่ายังไม่ผ่านครับ แต่ว่าถ้าเรานะครับสามารถทำมันได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วรู้จังหวะการขยับรู้จังหวะการหลบสถานการณ์ครับ อันนี้ครับถือว่าผ่านไม่เป็นภาระครับ